ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เรื่องการมองเห็นวัตถุนะคะ ค่ะ การมองเห็นวัตถุนะคะอ่าซึ่งเราจะมองเห็นวัตถุได้นะคะ เริ่มจาก อวัยวะที่คุณครู นำมานะคะ นั่นก็คือตาของเรานะคะ ซึ่ง การมองเห็นวัตถุนะคะ แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ เป็นแหล่งพลังงาน พื้นฐานของสิ่งมีชีวิตบนโลกนะคะ ช่วยให้พืชสร้างอาหารได้ทำให้มนุษย์เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ และทำกิจกรรมได้ในเวลากลางวันนะคะ เมื่อมีแสงนะคะจากวัตถุมาเข้าในตาจะทำให้มองเห็นวัตถุนั้น การมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง แสงจากวัตถุนั้นจะเข้าสู่ในตาโดยตรง ส่วนการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงต้องมีแสงจากแหล่งกำเนิดแสงไปกระทบวัตถุแล้วจะเข้าในตานะคะ ค่ะสำหรับ ภาพนี้นะคะเป็นในตาของเรานะคะ ในตาของเรานะคะเป็นอวัยวะสำคัญที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว ส่วนประกอบที่สำคัญของในตานะคะ มีดังนี้คืออ่าหนึ่งกระจกตานะคะ กระจกตาก็อยู่บริเวณนี้นะคะ ม่านตานะคะ ม่านตาของเราอ่ะก็อยู่อ่ะด้านข้างนะคะ อ่ะม่านตานะคะเป็นเนื้อเยื่อส่วนที่มีสีของในตาควบคุมปริมาณแสงที่จะผ่านเข้าสู่เลนตานะคะ แล้วก็จะมีรูม่านตานะคะ รูเล็กๆอยู่เป็นช่อง กลางม่านตานะคะ เป็นส่วนที่มีสีเข้มกลางในตา รับ แสงผ่านเข้าสู่เลนตานะคะ แล้วก็จะมีเลนตานะคะ ตรงนี้นะคะ จุดตรงกลางตาของเรานะคะ เรียกว่าเลนตา ซึ่งเป็นเลนนูนนะคะทำหน้าที่รับแสงจากวัตถุมีความยืดหยุ่น เพื่อให้เราสามารถมองเห็นวัตถุที่ระยะต่างๆได้ชัดเจนตลอดเวลานะคะ แล้วก็จะมีจอตานะคะ อยู่บริเวณนี้นะคะ จอตานะคะเป็นเนื้อเยื่อสีดำชั้นในสุดนะคะ ประกอบด้วยใยประสาทที่ไวต่อแสงเป็นจำนวนมาก เซลล์ประสาทเหล่านี้จะรวมกันเป็นประสาทตานะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่เปลี่ยนสัญญาณแสงเป็นสัญญาณไฟฟ้าเข้าสู่สมอง แล้วสมองก็แปลความหมายเป็นภาพที่เราเห็นนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสิบนะคะ ในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสิบนะคะ เป็นกิจกรรมการเรียนรู้การมองเห็นวัตถุนะคะ ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนนะคะ เขียนลูกศรแสดงลูกศรแสดงรังสีของแสงที่ทำให้เรามองเห็นนะคะ ซึ่งหนังสือนะคะ หนังสือที่เด็กผู้หญิงคนนี้อ่านอยู่ใช่ไหมคะ หนังสือนะคะไม่สามารถอะไรได้คะ อ่าไม่มีแสงในตัวนะคะต้องอาศัยแสงจาก อ่าหลอดไฟใช่ไหมคะเราก็เขียนลูกศรนะคะที่เราทำให้เรามองเห็นได้ก็คืออ่าแสงนะคะตกกระทบมาที่หนังสือนะคะหลังจากนั้นหนังสือก็อ่า เราก็สามารถมองเห็นหนังสือได้นะคะ ซึ่งแสงที่ตกกระทบแล้วก็ อ่าเข้าสู่ตาของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็วาดลูกศรได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเรามองเห็นอ่าโทรทัศน์มีแสงใช่ไหมคะมีแสงอยู่แล้วนะคะไม่ได้ตกกระทบไหนก็คือ อ่าเข้าสู่ตาของเราเลยนะคะ เข้าสู่ตาของเราเลยนะคะนักเรียนก็ทำลูกศรนะคะ ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดค่ะหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะเรามองเห็นวัตถุได้อย่างไรนะคะอ่าเรามองเห็นวัตถุอ่า ที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงอ่านะคะ อ่านักเรียนก็เขียนเลยนะคะ ซึ่งเรามองเห็นวัตถุได้อย่างไรนะคะในหนังสือนะคะนักเรียนเอาในหนังสือ อ่าได้เลยนะคะ ในหนังสือจะอยู่หน้าที่ อ่าเดี๋ยวคุณครูดูก่อนนะคะ อ่าในหนังสือจะมีอยู่หน้าที่ หนึ่งร้อยสามนะคะ อ่ะคุณครูจะเฉลยให้เลยนะคะเรามองเห็นวัตถุนะคะ อ่ะ เรา มอง เห็น วัตถุ ที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง แสงจากวัตถุนั้น แสงจากวัตถุ เข้าสู่ในตาโดยตรง ส่วนการมองเห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง